ตอนที่วิ่งอะท้ายตามไปเรื่อยๆนะ
โอเค
พร้อมแล้วนะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
ต้องหัดสู้มันเปลี่ยนโลก เดี๋ยวพ่อจะว่าไปไกลละ
เออเมฆบังอีกแล้ว
เห็นปะ
เห็นอยู่ เดี๋ยวหากัน
เอาพ่อจะไล่นกเอี้ยง เห็นปะ
เห็นอยู่
สู้มาได้พ่อจะไปไกลๆได้
หาก็แน่ท่านได้เห็นอยู่ เออยู่ไหนนะอยู่ไหน
ไปเห็นไป
ยังไม่เห็น
ไป
จะเอเจ้าอยู่ที่ใด
นี่ไหมนี่ไหมชื่อพ่อเนี่ยเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้ว ตาเห็นได้แต่กล้องบ่เห็น
เห็นว่าเนี่ยกล้องเห็นว่าเนี่ย
เห็น
เห็นนี่นะ เห็นปะ
เห็นอยู่
เอาขึ้นไปสูง สูงแล้วลูก เห็นปะ
เห็นอยู่
เห็นไหมนะ
เห็นอยู่
เดี๋ยวพ่อจะไปสูงอีกนะ เห็นปะ
เห็น
เดี๋ยวพ่อจะลงไปเบิ่งแล้วนี่นะ
โอเคเตรียมลง เดี๋ยวเราดูถนนทางลงกันก่อน
ตามพ่อไปเรื่อย
อยู่ไหน กำลังจะลงหรือยัง
มีคนแรงมากเลย
เตรียมลง อยู่ไหนเอ่ย
เห็นปะกลางถนนเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จ๊ะเอมาถึงที่นี่แล้ว ลงจอดอย่างสวยงาม